สนับสนุนโดย Hilux Vigo Champ เกาะถนนหนึบ ชุดเครื่องเสียง Pioneer Mix Track ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ Lamina กลับมาพบกันต่อในเบรกที่สองกับ Motor Mania มันมานานจังเลยวะ กว่ากล้องจะมาถึงหน้าผมเนี่ยนะฮะอะไรนะอ๋อผมต้องขยับเข้าไปใช่ป่ะโอเคได้อะขยับมานิดนึงแล้วกันเอามาต่อในเบรกนี้นะฮะกับเรื่องราวของ Motor Mania ครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยรถที่เรามาโชว์เป็นหนึ่งคันที่ผมเชื่อว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะมีคนจับมาแต่งซิ่งแต่งแรงกันเยอะรวมไปถึงวันนี้แขกรับเชิญของเราตอนนี้เขารออยู่แล้ว คุณฟังเสียงเขาครับคุณผู้ชม
เมื่อไหร่จะได้ออกเนี่ย
คุณผู้ชมจำได้ไหมในภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงคนนี้เขาสุดดูจากเสียงดูจากเสียงรู้เลยเขาคือมาริโอ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมอุตส่าห์บอกว่าเป็นมาริโอ
ฮะ
บอกว่าพี่มากพระโขนงมาริโอคุณอะไรเนี่ยคุณมายังไงเนี่ย
คือมาริมาริโอเนี่ยเขาเรียกว่า
มาริเอคืออะไร
มาริโอเนี่ยเป็น extra
อ๋อเหรอ
ผมสี่คนคือตัว main ผมอยากจะพูดเลยคุณผู้ชมครับ
เออเอาตบมือแขกเชิญเราหน่อยฟรอ
ครับ สวัสดีครับ
ย
เอากล้องไหนอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ขึ้นไฟแดงให้ผมผมจะรู้ได้ยังไงฮะสวัสดีคุณผู้ชมครับชาว
ไอ้กล้องนี้กล้องนี้เฮ้ย Motor Mania Motor Mania นี่คุณนั่งแท็กซี่มาเลยเหรอเนี่ย
อุ้ยอย่าไปว่าเขาเลยเจ้าของเดี๋ยวเขาเจ้าของเขาตีเอา
อยู่นู่นอยู่นู่น
สวัสดีพี่ทอมครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีฟลอยฮะ วันนี้ฟล์อยมาเป็นแขกรับเชิญของเรานะฮะแล้วก็แน่นอนปกตินี่เดี๋ยวก่อนถามก่อนเราเห็นฟล์อยเนี่ยส่วนใหญ่จะแบบในแนวแบบมันๆนะ
ครับ
จักรยานคุณก็ขี่จักรยานถูกป่ะ
โอ้ยพี่รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยผมเคยเห็น
โอ้ยขอบคุณมาก
หน้าปากซอยไงคุณเห็นไปปั่นกับซื้อข้าวซื้อข้าว
อ่าขี่ไปซื้อขี่ไปซื้อน้ำเต้าหู้ให้แม่กิน
โอ้
เอาขี่ออกออกกำลังกายโทษครับพี่ทอม
โหเข้าเบ้าตาเลยเดียว ครับผมไม่เป็นไรครับผมอ่ะไลฟ์สไตล์จริงของคุณในการใช้รถเป็นยังไงฟล์อย
คือผมอะเป็นคนชอบรถมากนะแต่ผมจะไม่ชอบรถที่เขาเรียกว่าไงรถซิ่งมาก
อ่ะ เออ
ผมชอบรถเก่า ชอบรถโบราณ
อ๋อ ก็คือรถแบบนี้แต่ว่ามีสนิมกินนิดหน่อย
ใช่รถเก่า
ลังผุพังอะไรอย่างเงี้ยคุณชอบไหม
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นคือรถเก่าคือรถโบราณคือถ้าเกิดใครรู้จักผมจะมีคันหนึ่ง
อ่า
ชื่อซาบเก้าหกเป็นซาบรุ่นซาบเก้าหก
ซาบเลยยี่ห้อซาบ
ของผม ยี่ห้อซาบเป็นเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องบินถ้าเกิดใครรู้จักดีอะไรเงี้ยฮะเป็นปีหนึ่งเก้า
อืม ถูกต้องถูกต้อง นะฮะ ซึ่งชื่อเต็มๆของเขาคือ
เฮ้ยบอกกันดีหนึ่งเก้าผลิตในปีรู้สึกจะประมาณหนึ่งเก้าหกเก้า
ซึ่งชื่อเต็มๆของเขาคือแมงซาบ
แมงซาบไม่ใช่สิซาบนี่แหละฮะ
อ๋อเหรอ
ตลกจังเลยรายการนี้บ้าก็ตายสิเอามาทำอะไรเนี่ย
ไม่คือแล้วก็คุณไปชอบซาบได้ยังไงอ่ะคือต้องบอกว่าซาบเนี่ยเคยผลิตแล้วก็จำหน่ายในบ้านเราอยู่พักหนึ่ง
ใช่ครับ
หลังจากนั้นก็หายไป
อาเจ๊ง
แต่ด้วยความที่ว่าหนึ่งหลายคนรู้ว่าซาบเนี่ยด้วยวัสดุที่เขาใช้เนี่ยเป็นเหล็กจากเครื่องบิน
ใช่แข็งแรงมากถูกต้องครับ
ถูกต้องไหม ทำไมเราถึงชอบซาบ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเราเราไม่ได้ชอบโดยตรงนะแต่ว่า
อืม
มันเป็นรถที่เรารู้สึกว่าเราผูกพันเพราะว่าคันที่เราใช้อยู่ที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นของคุณพ่อ
ครับ อ๋อมรดกตกทอด
คือคุณพ่อ ถูกต้องคือรักษามาจนถึงเราได้อย่างเงี้ยแล้วรถปีประมาณเจ็ดสิบเนี่ยตีไซส์ว่าก็ประมาณสัก
อืม อืมอืม
โหเกือบสี่สิบห้าสิบปี
ยังอยู่
ยังอยู่
เครื่องเดิมปะ
ยังใช้เครื่องเดิมครับ
ไม่มีเปลี่ยนแต่แต่อย่างใด
วี สี่
โอ้โห
วี สี่ คาร์บูเรเตอร์
อ๋อ
ขับทีดังตัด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 เลยเร่งทีนี่เงี้ยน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 ดัง
ไอ เดี๋ยวก่อน
ครับ
นั่นรถหรือเครื่องตัดหญ้า
รถครับ
อ๋อรถนะ
ครับล้อเล่นพี่
อ๋อเหรอ
แล้วก็มีคันหนึ่งเป็นโตโยต้าโตโยต้าเฮ้ยพอแล้วมั้ง เอฟเฟกต์มันเยอะจังเลยรายการ
เอฟเฟกเยอะเอฟเฟกเยอะวันนี้ตื่นไงทำงาน
โตโยต้า เค อี สามสิบ
โอ้
รู้จักไหมฮะ
เออ เค อีเค
เป็นเหมือน retro car
อี เออเออเออ
เป็นไฟไฟไฟเดี่ยว
อืมอืมอืม
ก็อันนี้ก็ของของเป็นของญาติเหมือนกัน
อืม
ญาติไม่ใช้แล้วแล้วเขาก็เออขายแล้วกัน
เออ
เราซื้อมาในราคาสามสามหมื่นบาท
จริงมาก
สามหมื่นบาท
เดี๋ยวก่อนผมเราจะมองว่าอย่างนี้นะฟล์อยถึงแม้ฟล์อยบอกว่าฟล์อยอาจจะแบบเฮ้ยไม่ชอบรถซิ่งรถแรงแต่หลายๆคนมองว่าการที่เราเก็บรถที่เป็นรถเรียกว่าเป็นรถเรโทรดีกว่าเนาะ
ใช่ ครับ
แบบนี้มันต้องใช้ข้อมูลความรู้ระยะเวลารวมไปถึงความตั้งใจนะกว่ามันจะได้ของแต่ละอย่างให้มันสมบูรณ์นะ
ใช่ ถูกต้องคือเวลาหาอะไรเนี่ยหายากมากแล้วก็แต่เวลาเราขับเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น
อืม
one of a kind อ่ะ
เออเออ
มันไม่มีใครขับเหมือนเรา
อืม
คือคุณจะขับพอร์ตคือคนมีตังก็ซื้อได้พอร์ต
อ่า
แต่รถอย่างที่เราขับเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่าคุณมีเงินแล้วคุณหาได้
ถูกต้อง
มันต้องรู้สึกจากใจรักด้วยเพราะฉะนั้นคือต้องต้องมีความรักในรถด้วยไม่งั้นคุณรักษามันไม่ได้
อืมอืมจริงๆเนาะ เออเฮ้ยนี่เขามีมุมมองในเรื่องของรถไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ครับ ใช่ครับ
และอย่างไลฟ์สไตล์ของคุณเกี่ยวกับจักรยานยังไงเห็นตอนนี้แบบปั่นอุตลุดเลยคุณ
จักรยานหลังๆไม่ค่อยได้ปั่นนะพี่แต่ว่าตอนนี้มีสองคัน
อ่ะ
คันหนึ่งเป็น fixed gear
ครับ
อีกคันหนึ่งเป็นเป็นเหมือน road bike เป็นเสือภูเขา
อ่ะฮะ
ก็คือก็ชอบจะปั่นจักรยานตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละ
นี่ก็คือเป็นไลฟ์สไตล์ของคุณ
ถูกต้อง
ระหว่างรถกับจักรยานคุณใช้อะไรมากกว่ากัน
ใช่รถสิครับ
อะไรครับผม
จักรยานมันเหนื่อยเดี๋ยวนี้รถเยอะ
ผมเห็นคุณปั่นไปกินข้าวไปนู่นนี่นั่นรายกงรายการคุณก็ปั่นไปถือว่า
ใช่ ถูกต้องครับ
เออผมนึกว่าคุณใช้ชีวิตกับจักรยานซะเยอะ
ก็คือ คือมีช่วงแรกๆชอบปั่นจักรยานเพราะว่าเหมือนกับว่า เออช่วงช่วงนั้นเรายังเรายังเออไม่มีเงินซื้อรถไงฮะ
อืม จริงเหรอระดับฟล์อยเนี่ยนะ
ล้อเล่นคือชอบปั่นจักรยานเพราะผมรู้สึกว่ามันอิสระดีอะแล้วมันไม่ต้องไปติดไม่ต้องไปซอกแซกคือมอไซค์ก็มี
เออ เออ อ่ะ
คือเล่นมันหมดทุกอย่าง
เออ
ก็คือก็ชอบชอบพวกอะไรที่มีล้อแล้วก็เป็นพาหนะอะไรเงี้ยฮะ
เออ นะฮะนี่ก็เป็นไลฟ์สไตล์ของฟล์อยนะที่ปกติเราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเนาะ
ครับ ครับ
ไปดูพบกับแขกรับเชิญอีกคนดีกว่า
สวัสดีค่ะ
นี่ไงเห็นป่ะ
อันนี้คือแขกรับเชิญนะฮะ
นี่แขกรับเชิญฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนี่ดูมือแป๊บนึงอืม
้ ใครอ่ะเขาเป็นใครเขาเป็นใครสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อน
พิธีกรอีกคนนึงเรา
อุ้ยหน้าเทาอ่ะ หน้าเทาอ่ะ
ไม่หน้าวอก
อ่ะรองพื้นหนาหน้าเทาเลยอ่ะ
อ๋อไม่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 พอดีพอดีในรถมันมืด
เดี๋ยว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 มุกอะไรแกวะ
แต่งหน้ามาบนรถ
ก็คือเหมือนใช้รองพื้นผิดเบอร์แล้วมันหน้าเทาไง
อะไรวะ
อ๋อ
หรอหน้าเทาเหรอ
แซวเล่นไม่มีอะไรหรอก
เออดูดูเป้เขาดิ ดูเป้ดิ
ปีเสือเป็นคนเกิดปีเสือ
เฮ้ยบอกเลยไม่เกิดปีมังกร
ครับ
เออ
คือบอกเลยว่า
ไปได้มาจากไหนมา
ได้มาจากญี่ปุ่น
อ่
อืม
คืออารมณ์ว่าไปเดินชิบูย่า
า เป็น อ่า
แล้วก็ไปหาได้มาปุ๊บวิ่งเข้าใส่เลย
เออ
อืม
ได้มาในราคา สองพัน กว่าบาทดีใจมากปรากฏกลับมาที่โรงแรมนั่งเล่น
เออ
ไอ จี เอ้า
ถูกกว่า
ไอ จี ในไทยเต็มเลยว่ะ
แล้วมันเกี่ยวกับอะไร Motor Mania ยังไงวะ
รถยังไม่เกี่ยวอันนี้อย่า present
ไม่เกี่ยวกับรถเลย
เออมันไม่เกี่ยวประเด็นคือ
present present
อะไร
มาสายไง
ครับ
มาสาย
เอาไปพบกับแขกรับเชิญเราดีกว่าตอนนี้ดู
อ๋อ เอาแล้วผมไม่ใช่แขกรับเชิญเหรอฮะ
มีคนนึงมีคน
อ๋อ
ไม่
นึง
มีคนหนึ่ง
คุณมาคุณมาเป็นเด็กยกไฟเดี๋ยวยก
เออ
ครับผม
กล้องยกกล้อง
เออ
โอเคครับ
เออ
เอามาเลย
โอ้โห
โอ้ ย
คุณโอ้ย มีตบหญิงมีตบหญิง
อะไรของ เดี๋ยวเธอโดนัท
เออโบนัส
โดนัทแล้วนะโบนัสปิดคน
เออโบนัส
เออ
ไปพบกับเขาดีกว่าครับคุณปองจากคอนเน็กชั่นนี่
เอ๊
ไหนอะไหนอะ
มาเลยมานี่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 
เตะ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 
ผมไปรับก่อนเอ
โอ้อุตส่าห์ส่งซา
อนี่นี่
เอ้า
ร่าเริงพี่ไม่คือกับผมเลย
เห็นนั่งเห็นนั่งเล่นเกมอยู่นะนี่แขกรับเชิญเหรอเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะอ่ะ
ใช่เขามาซ้อมมาซ้อม
เขาไม่มีไมค์
เขามาซ้อมอ่ะคุณ
อืม
ครับ
ปองวันนี้จะคอนเน็กชันเนอะนะฮะอ้าวคุณปองครับวันนี้รถที่คุณปองนำมาคือรถอะไรยังไงบอกไปเลย
ครับผม คือโต
เยี่ยมมากคุณปอง
ยังยังยัง
ยังครับยัง
แหม
เฮ้ยพี่พี่พี่
โตโยต้าวีออสครับ
ไปสุทธิสารเท่าไหร่ฮะ
ไม่ใช่แท็กซี่
ไม่ใช่แท็กซี่
อ๋อโทษทีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเมื่อกี้ที่เราเล่นกันอ่ะคุณปองได้อย่างเงี้ย พี่จะไม่เล่นอะไรกับพวกผมเลยเหรอฮะพี่มีอารมณ์ใช่ไหมฮะ
ก็เขาผมมาหา
ครับครับมีครับ
อ๋อ
ผมก็ต้องหาให้เขาหน่อยเดี๋ยวจะไม่มีของให้เขา
อ๋อโอเค โอเค
ครับผม
อ้าวคุณปองจาก Connection
ครับผม
เป็น Toyota Vios
ครับ
ทำไมถึงชอบคันนี้เพราะอะไรยังไงครับพี่
เพราะว่าเป็นรถคันแรกครับ
อ๋อจริงป่ะ
แล้ว จริงครับจริงครับ
ที่ได้ที่ได้แสนหนึ่งอะเหรอ
นี่รถคันแรกในชีวิตเลย
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับใช่ครับ
อันแรกที่ซื้อด้วยด้วยตัวเอง
อืมคือคันนี้ซื้อด้วยตัวเองแต่คันอื่นเนี่ยเมียซื้อให้หมด
ครับผม
ครับผม <laughs>
เฮ้ยฟอยไหนจะไม่แก้อะไรเราเนี่ยเหรอเดี๋ยวก่อนดิเขาดูข้างนอกก่อน
นี่คืออะไร
เออ
รองเท้าผู้หญิงนี่ของใคร
อ๋อรองเท้าแฟนครับ
เออไอ้ฟอยสงสัย
อ๋อมีแฟนแล้วด้วย
จริงๆแล้วของพี่เขาเองแฟนตัวเอง
โหรัก รักแฟนด้วยพูดออกอากาศด้วยว่ามีแฟนแล้ว
เออ ไม่จริงๆของเขาตอนคือแอบแต่งหญิง
อ๋อเหรอ
อยู่บ้านนี่จีติงรัดถึงนี่
เฮ้ย
จริง
ไม่ใช่ครับไม่ใส่เลยครับ
โอ้โห
ว้ายแรง
ครับผม
เป็น
กว่า
แสดงว่าพี่ใช่ใช่ไหม
ไงล่ะ
เอาสาระดีกว่าผมพอแล้ว
เอาสาระนะอ่ะเออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราคงจะดูไปพร้อมๆกันเลยนะเพราะฟล์อยเองเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าฟล์อยไม่ได้แต่งซิ่ง
ครับ
ครับไม่ค่อยรู้เรื่อง
ชอบเก็บรถเก่า
ครับ
เดี๋ยวเราคงจะรู้ไปพร้อมกันกับพี่ปองให้พี่ปองอธิบายทั้งคันเลยเนาะอ้าวเชิญฝั่ง
ครับ อ่าได้
ครับผม
นี้เลยทั้งหมดเลยฮะมา
ครับ
ครับ
เริ่มจากด้านหน้าก่อน มาเลยฮะ
คือถ้าพี่เขาจะถือไมค์ไว้คนเดียวอย่างเงี้ยน่ะ
พี่ปองพี่ แล้วประเด็นคือไมค์มัน
พี่เอาไวเลสไปที่พี่ไหม
ห้อยห้อยกับโบนัสด้วย
อ่ะ
เออผมขอใช้ไม้ในพี่พี่ติดไวเลสไหมแต่ผมใช้นั้น
เออเอ้าเดี๋ยวก่อนเออสลับกันสลับกันเอออย่างงี้อ่ะโอเค
แล้วมันก็พันตัวหนูไงแล้วจะต้องยังไงอ่ะก็ต้องยืนอย่างนี้เหรอ
ได้ไหม อ่ะพี่อยู่นู่นอ่ะพี่อยู่นู่นอ่าโอเค
อืมยืนอย่างนี้สิ ยืนอย่างนี้นะโอเค
โอ้โห โอ้
อ่ะเริ่มจากคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับพี่ปอง
ก็ ยกเครื่องเดิมออกครับวางเครื่องใหม่
เดี๋ยวก่อนเครื่องเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเอา
อ๋อครับ
เอา
ภายนอกก่อน
ผมครับผม
ข้างนอกก่อนภายนอกเอาเฉพาะ
ภายนอกก่อน
ข้างนอกใช่ไหมครับก็
ด้านหน้าด้านหน้า
ข้างหน้าก็เปลี่ยนเป็นฝาโปรง Kevlar ครับ
เป็นเคฟลาจากที่ไหนยังไงฮะ
อ๋อซื้อต่อเข้ามาครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับเป็นไง
ครับ
อุ้ย
เป็นไง
จากที่ไหนก็ไม่รู้
วายไม่มีตังค์นี่ซื้อต่อเขามา
ครับผม
ผมล้อเล่นนะพี่
ครับครับ
คือไม่เล่นเฮียอะไรเลย ผมไม่เล่นอะไรเลยอะฮะ
ไม่ทันแล้ว
ครับผม
เขาเป็นคนตรงๆเอ
อ่าครับครับ
อ
เออ
ครับ
ซื้อต่อมาแล้วรู้ไหมว่าจากสำนักไหนยังไงพี่
ไม่ทราบเลยครับ
ไม่ทราบเลย
ครับผม เพื่อนก็ซื้อต่อมาอีกทีหนึ่งครับ
จริงป่ะ
ใช่ครับ
เพื่อนนี่มือแปด
มือแปดเออ
เก้า แล้วครับ
มือเก้าแต่ต้องบอกว่าด้วย
<chuckles>
ด้วยงานอะไรต่างๆคือก็ก็ยังดีอยู่นะนะฮะยัง
ครับผม
ก็คือเป็นลักษณะนี้มาตั้งแต่ซื้อจากเพื่อนเลย
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นมือสองก็ตามถูกป่ะ
ครับ
เนอะเออถือว่าเพื่อนก็ดูแลดีนะฮะ
อืม
อ่ะมาถึงด้านหน้าครับกันชนของคุณนี่คือกันชนเดิมของมันเลยป่ะ
กันชนเดิมครับ
คุณทำอะไรกับมันบ้าง
เจาะรูครับ
ครับ
เออผมอยากรู้ผมเห็นรถหลายคัน
ทำไมถึงเจาะใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นแจ๊สหรือว่า
ครับ
อืม
อะไรเขาเจาะอย่างนี้เพื่ออะไรฮะ
บางทีข้างหน้าจริงๆอาจจะเป็นแฟชั่น
หิ้วทำไม
แต่ว่าตรงเนี้ยครับ เจาะเอาอากาศเข้าไปครับ
อืม
เข้าหากรองอากาศครับ
เ
เพื่อให้อากาศ
อ๋อคืออันนี้คือเป็นแฟชั่น
ออ
ใช่ครับ
แฟชั่น
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือเอาอากาศเข้าไป
ใช่ครับ
ไม่แต่จริงๆมันมีอย่างนี้ฟล์อยคือบางคนเนี่ยอยากสมมติยังเจาะตรงเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าหลายคนเนี่ยเวลาขับรถเนี่ยตรงเนี้ยมันสามารถที่จะเพิ่มลมเพื่อไปหม้อน้ำไง
อ๋อให้มันไม่
ใช่ครับ
อ่าให้มันไม่ร้อนมันไม่ร้อนแต่การเจาะตรงนี้แน่นอนเมื่อกี้อย่างที่พี่ปองบอกถูกเพราะว่ามันจะเข้าไปเพื่อเข้าไปสู่กรองเปลือยถูกไหมฮะ
ระบายความร้อนอ่า
ใช่ครับ
โดยอากาศมันจะได้เข้ามากขึ้นเอ
ครับ
อ๋อ
อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาทำแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นแฟชั่นไปด้วย
อ๋อเป็นแฟชั่น
ครับ
แฟชั่นไปด้วย
ดูซิ่งดูซิ่ง
ดูซิ่งไปด้วย
อ๋อคือถ้าใครรถมีรูคือเอ้ยแฟชั่นว่ะ
แฟชั่นด้วย
ดูเหมือนรถแบบ
เป็นไง
วิ่งเร็วต้องใช้อากาศเยอะอะไรอย่างเงี้
อ่าอากาศต้อง
ใช่ครับ
ยเอ
เข้าเยอะๆลมเข้าเยอะ
อ
เฮ้ยเป็นไปได้เหรอ
ๆเป็นไปได้
ไปไปได้แล้วเขามีเจาะข้างหลังมีลำเลียงออกด้วยนะเข้าแล้ว
เออ เออ
อ่
เอาออก
อ๋อ
า
นั่นไม่ใช่ครับ
เออ
<chuckles>
แต่บางคันมีเจาะข้างหลังด้วย
เออเจาะข้างหลังเจาะข้างหลัง
ครับผมครับผม
เออมีเหมือนกันนะฮะก็เรียกว่าจริง
โอ้ยเสียงหาย
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีประโยชน์ในระดับหนึ่ง
ครับ
ในระดับหนึ่งแต่ก็แฟชั่นด้วยระดับหนึ่งบวกๆกันไป
อืม
ครับผม
นะฮะอ่ะทางฝากระโปรงก่อนพี่ซื้อต่อมือสองมาเท่าไหร่มีหลายคนอยากรู้นี่ทีมงานเราอยากรู้มากเลย
อันนี้ ซื้อมา ห้าพัน บาทครับ
เฮ้ยห้าพันบาทเองเหรอพี่
เออ
ใช่ครับ
เขาซื้อกันเป็นหลายหมื่นนะฝากระโปรงอ่ะ
ก็แล้วแต่ครับ ถ้าเกิดเป็นงานนอกครับ ก็ประมาณ หมื่น กว่าบาท
หมื่นกว่า
แล้วอันนี้
สองหมื่น
บาท
อันนี้คืองานของที่ไหนฮะญี่ปุ่น
ไม่ทราบเลยครับ
อ๋อไม่ทราบเลย
ครับคือซื้อต่อเพื่อนมาครับผม
คือคือเขาย้อมแมวมาขายก็เชื่อเขา
ถ้างานบ้านเราอ่ะถ้างานบ้านเราตกเท่าไหร่พี่ขอมือหนึ่ง
ครับ ก็ประมาณ แล้วแต่ร้านครับ ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
โอ
ครั้บผม
ก็ก็แพงกันนะ
ก็แล้วแต่คุณภาพนะใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วแต่ลงแล้วแต่รุ่นด้วย
แต่ของนอกไงหมื่นอัพแน่นอน
หมื่นอัปแน่นอนครับ
หมื่นอัพแน่นอน
ไม่ผมก็เห็นแบบบางทีเขาเป็นสติกเกอร์หลอกลวง
ถูกต้อง wrap wrap สติกเกอร์
อันนั้นคือ อันนั้นคือช่วยไหมฮะ
จริงๆคือต้องบอกว่าด้วยวัสดุมันต่างกันไงฟล์อยอย่างของที่
มันเบา
wrap เนี่ยก็คือใช้ฝากระโปรงเดิมวัสดุดังนั้นมันก็เป็นของเดิมแต่
มันก็จะ
ครับ
wrap เพื่อให้มันเป็น Kevlar
หนักเหมือนเดิม
ครับ
ดังนั้นทุกอย่างมันจึงเหมือนเดิมแต่แบบนี้มันได้น้ำหนักที่เบาลง
อ๋อเบาลง
วัสดุที่ดีขึ้น
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เนาะเออ
แล้วก็ชอบ
ทำไมพี่ไม่อธิบายอะฮะทำไมให้เขาอธิบาย
เออทำไมผมอธิบายวะพี่
รถพี่ไม่ใช่เหรอ
รถพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออโอเคงั้นพี่อธิบาย
ผมล้อเล่นนะพี่
ครับผมครับผม
เลยครับผม เอ้าขยับมาต่อฝั่งนี้
เออ
เออฝั่งนี้มาดูล้อหน่อยดีกว่า
ครับ
รถเฟี้ยวอยู่ที่ล้อ
เกลียดเสือข้างหลังคุณมากเลย
ครับผม
มันจะกัดผมไหมเนี่ย
ไม่กัดหรอกมันเลือก
แล้วแกจะไปเดินตามหลังเขาทำไมล่ะก็เดินข้างหน้าสิ
กลัวติดเชื้อ
มันจะกัดไหม
เอ้ามาถึงล้อครับเป็นล้ออะไรฮะ
เป็นล้อ ซี อี ยี่สิบแปดครับ
ซี อี ยี่สิบแปดนะครับผม
ครับขอบสิบสิบ
ฮิตฮิต
สิบห้านิ้ว
ขอบสิบห้า
ครับ ของญี่ปุ่นครับ
ของญี่ปุ่น
อันนี้แท้เลยไหม
ครับผมแท้ครับ
แท้เลย
อันนี้ซื้อต่อเพื่อนเปล่าพี่
อ๋อซื้อใหม่ครับ
ซื้อใหม่
อ่
โอ้อันนี้ด้
มีฐานะมี
า
วย
ฐานะ
เอาละเอาละ
เอ้ยคุณราคาไม่ธรรมดานะของแท้อะ
สี่วงนี้เท่าไหร่ครับขอบสิบห้าบอกไป
ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณห้าหมื่นครับ
มีฐานะครับผม
ครับ
โอ้ห้าหมื่นแพงนะแค่ล้อ
เป็นไงเป็นไงแพง
ห้าหมื่นนี่คือต่อหนึ่งอันนะฮะ
อ๋อไม่ใช่
สี่
สี่
ครับสี่
วงแต่ยังไม่
วงสี่วง
วงครับสี่วงครับ
รวมยางนะ
อ๋อไม่รวมยาง
ยังไม่รวมยางนะ
ครับผม
โอ้โห
เดี๋ยวก่อน วงละห้าหมื่นสี่วงนี่สองแสนแล้วนะคุณ
ครับผมก็นึกว่าจะเป็นระดับนั้น
อ๋อ ห้าหมื่นโอเค
อืม
มาถึงเป็นขอบสิบห้านะฮะเป็นสี่ยี่แปดมาถึงยางครับใช้เป็นยางอะไรครับผม
ครับผม อันนี้ยางคู่หน้าเป็นโตโย อาร์ วัน อาร์ ครับ
อาร์ วัน อาร์ แล้วคู่หลังแล้วฮะ
ครับผม คู่หลังเป็นโยโกฮาม่าแอดแวน เอ ดี ศูนย์แปดครับ
อืมอู้นี่คุณใช้เทพเลยนะ
ทำไมต้องใช้ต่างกันน่ะ
คำถามใช่ถูกต้อง
ก
เออ็
ตอนแรกใส่ เอ ดี ศูนย์แปด สี่เส้นครับ
อ่ะ
แล้วคู่หน้ามันฉีกก็เลยใส่ อาร์ วัน อาร์ ครับ
เดี๋ยวก่อนฉีกในที่นี้หมายถึงไงคุณใช้จนแบบดอกหมดเลยไง
ก็คือไป ไม่ใช่ครับไปกระแทกฟุตบาทครับ
อืมแล้วมันก็
อ๋อ
ครับผม
แตกนี้
ซิ่งไงซิ่งไงซิ่ง
ใช่ครับแล้วก็ยาง R เอ่อ อาร์ วัน อาร์ เนี่ยครับมันหนึบกว่า
อ๋อ
อันนั้นครับผม
คือจริงๆอ่ะกำลังจะบอกว่าอย่างยางเนี่ยอย่างเมื่อกี้ด้านหลังคุณใช้ศูนย์แปดถูกป่ะ
ครับผม
ความเป็นศูนย์แปดเนี่ยหลายคนจะมองอย่างผมมองนะใครใส่ศูนย์แปดเนี่ยเฮ้ยยางเทพ
เออเพราะว่าเพราะว่ามันแพง
ราคาแพง
ครับ
ราคาแพง
อ๋อ
เนื้อยางนิ่มใช้
ครับ
ใช่
ดี
ครับ
ใช่ครับ
แต่พอมาเจอโตโยปุ๊บเป็นไงฮะ
หนึบ
หนึบกว่าครับ
อยากรู้ไหมหนึบขนาดไหน
เฮ้ยขนาดไหนคะ
ไปลองเคี้ยวดู
โอ้ยไม่ใช่หมากฝรั่ง ก็ต้องรับให้เขานะฮะคือก็อยากจะเออเดี๋ยวรับให้หน่อย
ไม่อันนี้ไม่ได้เล่นอันนี้จริงๆให้ลองเคี้ยวดู
ครับ ครับ
โทษทีฮะ พี่อยากรู้แล้วเวลาเจอไอ้ระนาดเนี่ยมันไม่ติดซุ้มเหรอฮะ
เออ
ลำบากไหม
ก็ คานไปครับ
คานไป
คาน
ครับ
ก็คือ
ไป
เบาๆครับ
เอียงเหมือนเหมือนที่รถซิ่งเขาเอียงอย่างนี้
ทะแยงทะแยง
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อืม
เออนะก็เราหน้ากว้างเท่าไหร่ฮะทั้งสี่ล้อ
เจ็ดนิ้วครับ
เจ็ดนิ้วเท่ากันหมดทั้งสี่ล้อเลย
เท่ากันครับ
เท่ากันหมดสี่ล้อเลยเนาะนะครับผมนี่ก็คือล้อที่ใส่ไปมองเข้าไปลึกด้านในฮะ
โอ้โห
จะเห็นคาลิปเปอร์เบรกเขาก็เปลี่ยนไปด้วย
ครับ
ใช้เป็นของอะไรยังไงครับพี่ปอง
ใช้เป็นของ เอ ที เอส ครับหกพอร์ต
เอที เอส หก
มินิครับ
pot mini
ครับ
มันมีนะหก pot ธรรมดากับหก pot mini
ครับ
ถูกป่ะฮะ
ใช่ครับ
มันต่างกันไหมพี่ปองให้ข้อมูลตรงนี้หน่อยเลย
คือกูต้องนั่งใช่ไหม
เออต้องย่อตามใช่ใช่ใช่
เออผมอยากรู้
กูไม่ควรนั่ง
ต้องย่อตาม
ผมอยากรู้ผมอยากรู้เออ
คำหัวผู้ใหญ่
ครับ
โอเค
ใช่ไหม
ครับผม
โอเค
ฮะ
ก
ผมอยากรู้มากเลย
็
เฮ้ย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 
พี่ว่ามันเป็นยังไง
เอออย่าลึกไป
เฮ้ย
ทำไมฮะเอา
กว่านั้นเลย
รายการสบายขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ชิวๆฮะ
เออดีเนาะรายการนี้สบายดี
ชิวๆชิวๆชิวๆเออมันต่างกันยังไงพี่ปอง
อะไรครับ
มันต่างกันยังไงระหว่างมินิกับหก pot แบบปกติ
อ๋อหก pot ใหญ่ก็คือว่ามันใส่สำหรับล้อใหญ่ครับแต่หก
อ่า
pot mini เนี่ยใส่สำหรับล้อเล็กปกติเขาจะใส่สี่ pot ครับแต่คือด้วยความให้มันหนึบหนึบขึ้นก็คือเพิ่มหก
อืม
pot แต่เป็น
เออคือ
คือ
pot ที่เล็กลง
จริงๆปกติรถขนาดเนี้ยไม่ค่อยเห็นใส่ขนาดหก pot
ถูกป่ะส่วน
สี่
ครับ
ใหญ่สี่ pot
pot ก็อยู่แล้ว
เนาะ
ใช่ครับ
พี่ขับเร็วมากเลยเหรอ
ก็สองร้อยกว่า
นี่
โอ้ขับหรือบินอะ
เฮ้ยพี่ขับจริงๆได้สองร้อยกว่าเลยฮะ
ใช่ครับ
speed max สุดคือสองร้อยกว่า
ไม่มันอยู่ร้อยร้อยเก้าเก้าครับมันสุดแล้วครับร้อยเก้าเก้าแต่
มันหมดแล้วใช่ไหม
โห
มันไปมากกว่านั้นครับ
คือโชว์ว่าขับเร็ว คือซิ่งอ่ะคือโชว์เลยแหละโชว์
มันต้องมีเบรกครับไม่งั้นเบรกไม่อยู่ครับ
บอกว่า
ดีๆแหละเอ้ยสอง
ครับ
เครื่องเครื่องเขาทำมาดี
ร้อยกว่า คือมันสุดแล้วแหละถ้ามากกว่านี้พี่ก็ขับได้แรงกว่านี้
ครับ
เออแต่ต้องบอกว่านี่คือเขาทำมาเพื่อรถไซส์เล็กถูกไหม
ใช่ครับ
คืออะเกิดสมมุติว่าอยากหล่อไงใส่หก pot แต่ปกติมันใหญ่
อืมมันยัดไม่
ใช่ครับ
มันต้องล้อใหญ่ๆ
เข้า
ใช่ครับ
มันยัดไม่ได้
ครับ
เอาแบบมินิมาเพื่อที่ให้ยัดสำหรับรถไซส์
ครับผม
city car แบบนี้ได้
ครับผม
ถูกไหม
มันเต็มมากเลยเนาะจานเต็มมาก
มันเต็มไหม จานนี้
จี ที เอส นี่เท่าไหร่อ่ะ
เอออยากรู้อยากรู้เดี๋ยวก่อนส่วนตัวใช่ไหมเนี่ย
ก็
อยากรู้
ครับ
อันนี้อยากใส่เองนี่อยากใส่เอง
อยากรู้
ก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ครับ
สี่หมื่น
สี่หมื่นคู่หน้าถูกไหมฮะหก
ครับผม ใช่ครับ
pot คู่หน้าสี่หมื่น
ครับผม
แพงมากเลยอ่ะ
ครับ
นี่รวมล้อรวมอะไรไปคุณก็เป็นแสนแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้แค่แค่ยังไม่ถึงทั้งทั้งรถ
ครับผม
ถูกถูกต้อง
ข้างในยังไม่นับนะ
ยังไม่นับข้างใน
หนูว่าถ้าพี่จะจ่ายขนาดนี้นะฝากกระโปรงเคปล่าซื้อมือหนึ่งไหม
เออ
<chuckles> จะซื้อใหม่อยู่ครับ แต่ว่ามันยังไม่มีเวลาไปซื้อครับ
เมื่อกี้เสียงพี่หัวเราะน่ารักมากเลยซื้อมือหนึ่งไหมพอพูดกับผู้หญิงนี่แม่แบ่งชนชั้นกับพวกเรามากเลยพอพวกเรานี่เสียงโหดเลยกับผู้หญิง
ครับ
คือไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวก็พูดเลยว่าสวยแค่นั้นแหละ
นี่
ใช่ครับสวย
ฟอยมีอะไรจะแสดงความคิดเห็นหน่อยไหมฮะ
ผมเกลียดเสือข้างหลังเขาแค่นั้นเองคือไม่ต้องไม่ต้องสะพายเข้ามาก็ได้เปล่าในรายการก็วางได้เปล่า
ไม่ได้ไหนๆก็เสียตังค์แพงแล้ว
เออได้
เดี๋ยวไม่คุ้ม
อ่ะขยับต่อมาด้านข้างคุณยังคงความเดิมไว้ถูกไหมฮะ
ครับผม
แล้วก็ขยับต่อมาด้านหลังเมื่อกี้ก็เห็นไปแล้วในส่วนของล้อ
ครับ
สีพูดถึงสีหน่อย
ครับผม
แน่นอน Vios ออกมาจากโชว์รูมมันไม่มีสีเหลืองแน่ๆอยู่แล้ว
ใช่ครับ
คุณไปทำสีมาใช่ไหม
ใช่ครับ
จากไหนยังไงฮะ
ทำอู่แถว ๆ บ้านครับ
อู่แถวบ้าน
ใช่ครับ
พี่คิดยังไงอ่ะ
เออทำไมเหลืองฟอยบอกว่านึกว่า
หรือพี่อยาก
ก็
แท็กซี่
เออหรือว่าอยากมีไดอาพิเศษ
ไม่ ล้อเล่นนะพี่คือแซวเล่น
ครับผม
ทำไมถึงต้องเป็นสีเหลืองเพราะอะไรเกิดวันจันทร์หรือไงฮะ
เออ
คือสีเหลืองไม่ค่อยมีคนทำครับ ถ้าเกิด Vios
จริงป่ะ
ตลกด้วยเหรอ
ใช่ครับมันน้อยครับ
เอาจริงเหรอ
ใช่ แล้วผมก็ชอบด้วย
นี่คุณ
ครับผม
ตรงนู้นนี่เขาทำเหลืองหมดเลยนะดูปกติมันจะเป็นสีดำ
เออ มันคือเหลืองอะไรถ้าเกิดสมมติอ่ะเกิดเราอยากจะไปแบบว่าเฮ้ยทำสีนี้บ้างเราจะไปบอกช่างว่าเหลืองอะไร
เออพี่เขาบอกพี่บอกอะไร
เหลืองอุจจาระ
ก็
เหลืองขี้
เอาพูดขี้ออแอร์ได้ด้วยอ่ะ
ได้ครับผมได้
เหลืองเหมือนขี้ครับพี่
เออ
ครับ <chuckles>
นี่เราต้องการนี่แหละฮะ
ขี้เด็กด้วยเพราะขี้เด็กมันใส
ไอ้นี่ก็ขยี้เกินไป
อ๋อขี้ผู้ใหญ่มันจะขุ่น
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่อยากคือมันเป็นมุกอะนะ on air อยู่ถ้า cut ปั๊บผมก็ไม่เล่นอะไรกับพี่หรอก
ครับผมครับผม ครับผม ครับ ครับ
ตาเขาดูหมั่นไส้ผมมากเลย
<chuckles>
เออเหลืองนี่เขาเรียกเหลืองอะไรพี่
เหลือง วาย ห้าหก ครับ มันเป็นเหลืองของ Honda ครับ
อ๋อเหลืองฮอนด้า
ใช่ครับ ของญี่ปุ่น
จริงๆบอกเขาเหลือง
อืม
ครับผม
โปเกมอนก็น่าได้นะ
แต่จริงเหลืองมันดูแบบไม่ได้เหลืองแป๊ดนะมันดูแบบว่าดู
อืม
drop drop ลงมาหน่อยไหม
ไม่หรอกมันเก่า
มันดูไม่น่าเกลียดอ่ะ
ครับผม
เออเนาะเนาะ
คือบางบางทีเห็นคันทำสีแบบแป้นๆมันดูน่าเกลียดเสลออันนี้เขาทำแล้วมันดูกำลังดีไง
ถ้าสมมติว่าเกิดคันเป็นๆมาเข้ารายการอะ
เออ
แต่ถ้าคัดปั๊บก็ด่าเหมือนเดิม
เอ้าขยับมาด้านหลังด้านหลังคุณทำอะไรกับมันไปบ้างครับ
ด้านหลังเหรอครับ
อืม
เปลี่ยนโลโก้เป็นสีดำครับ
ครับผมอย่างเดียวเลยฮะ
ครับผม ใช่ครับ
ทั้งหมดคุณมีอย่างเดียวเลยเหรอ
นี่ไงจอรูจอรูจอรูทำ
ใช่ครับ
เอ้ยเจาะรูแล้ว
อะไรเนี่ย
เซ็นเซอร์มันหลุดครับ ก็เลยเป็นรู
อ๋อของเดิมมี
อ๋อไม่ได้
ครับผม
เซ็นเซอร์ใช่ไหมเวลาถอย
แต่งหรอกเซนเซอร์
ใช่ครับใช่ครับ
หลัง
หลุด
เดี๋ยวเส้นหลุด
เออแล้วปลาย
เซอร์หลุด
ท่อท่อท่อ
ท่อนะฮะใช้ของอะไรครับ
ปลายท่อเป็นของ เอช เค เอส Titanium ครับ
นี่
โอ้นี่ไทเท
เย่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 
อยู่ในขับไล่ตาดับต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 ับ
เย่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  กล้องไม่ตัดด้วยอ่ะกล้องตัดท่ออยู่
เยอะ เอออ้าวเราจะเต้นจนกว่าจะเจอ
เย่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 ย่อไม่ตัดก็มาหากล้องเอง
เออ
ไทเทไทเท
ไทเทไทเท
อืม
ซุ้มเสียงความเป็นไทเทเนียมเป็นยังไงบ้างพี่เพราะแน่นอนหลายคนจะรู้ว่าถ้าเกิดวัสดุเป็นไทเทเนียมเสียงมันจะมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทเทเนียมถูกป่ะ
เสียงมันจะใสครับ
เสียงจะใส
ใสกว่าใช่ครับ
นี่คือแค่ปลายเดียวป่ะหรือทั้งเส้น
ปลายอย่างเดียวครับ
ปลายอย่างเดียวเนาะเออเป็นเอชเคไทเทเนียม
ครับผมเพราะว่าตัว ตัวท่อเป็นสแตนเลสครับ
อืม
อืม
ผมเคยได้ยินนะพวกอย่างเช่นมอไซค์เขาคว้านคว้านท่อมันแรงขึ้นจริงเหรอพี่
ครับ อืม
อันนี้คว้านอะไรไหมฮะไม่มี
ไม่ได้ควานครับแต่ว่าไม่มีใช่ครับไม่มีพักกลาง
แต่มันสามารถคว้านได้ใช่ไหมฮะ
อืม
ครับผม
อ๋อ
คือพูดง่ายว่าแต่คันนี้มันเป็นมันดีอย่างเพราะเป็นเกียร์เกียร์เกียร์ธรรมดา
แมนนวล
บางทีถ้าเกิดเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยถ้าเกิดว่าท่อระบายไอเสียออกมากเนี่ยมันก็วิ่งไม่ดีนะ
ครับ
ครับ
ถูกป่ะถ้าเกิดเป็นเกียร์
มันแล้วแต่แบบแล้ว
ใช่ครับ
ออโต้นะ
มันปลายหายใช่ไหมพี่
แต่แบบ
ใช่มันจะแบบว่าโล่งเกินไปต้องให้อั้นๆหน่อยนะถ้าเกิดเป็นเกียร์ออโต้แ
ครับ
ใช่ครับ
ต่คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา
ครับผม
ใช่ไหมฮะอ่ะมาดูสติกเกอร์หน่อยผมเห็นมีทอนโตะด้วย
ครับ
ดังนั้นคันนี้อย่าบอกนะว่าทำที่พี่ทอน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทำอะไรที่นี่บ้างพี่
ก็วางเครื่องที่พี่ธรครับ
ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
พี่ทอนเป็นคนจัดการให้ทั้งหมด
ใช่ครับ
นี่เขาก็ขาซิ่งเหมือนกันตัวแรงอู่นี้ก็เยอะ
ครับผม ครับ
ใช่ไหมฮะและนี่คืออะไรฮะนี่คือพี่เหรอฮะหรือว่าแฟนพี่หรือไงฮะ
อ๋อเป็นเป็นเป็นขับครับ
แฟนพี่เขา อ๋อครับ
ใช่ครับ
ครับอะไร
ขับอะไรอ่ะ
มังกี้ครับ
เฮ้ยคุณหมออ่ะคุณหมออ่ะคุณน่าอยู่อ่ะ
เอ้า ผมเหรอ
ดูหน้าตาดิ
จริงว่าบ้าเหมือนตรงไหน
โถถ้าอย่างนั้นเหมือนแล้วก็
อ่ะฟล์อยลุยเออนี่
เออ เออเอออยู่ได้ทั้งแก๊งเลยว่ะ
อันนี้ตัวจริง โอ้
เออเออเออ
ตัดมาสิ
ไอ้นี่ไอ้นี่ทำก็เหมือนไป
เหมือนมากอ่ะ
เหมือนไป
ผมต้องอยู่แกแก๊งพี่แล้วอะ
เอ้ย
เอ
มังกี้
ครับผม
อ
ครับ
เออนะฮะนี่คือโดยรวมของภายนอกถูกไหมพี่
ครับผม
นอกนั้นมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะประมาณนี้เนาะ
ไม่มีครับ
โอเคงั้นเป็นว่าตอนนี้จะพักก่อนดีกว่า
เอ้ยพักแล้วเหรอฮะ
ครับ
พักแล้วพักแล้วพักแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเบรกหน้าฮะ
ข้างในยังไม่เห็นเลย
พักเบรกหน้าเบรกหน้า
เดี๋ยวเบรกหน้าเบรกหน้า
พวงมาลัยทำไมเขาขับยังไงอย่างเงี้ย
สิบล้อกันสิบล้อ
คุณอยากรู้ใช่ไหม
คุณไหนนะ
มันเป็นมันเป็นแนวนี้อ่ะ
เออคุณอยากรู้เดี๋ยวเบรกหน้าเจอกันแน่นอนนะฮะไปดูซิว่าภายในเขามีของเล่นอะไรบ้าง
เออ เดี๋ยวให้ลื้อเลย
เดี๋ยวให้ฟล์อยลุยเลยแล้วกัน
ได้ครับพี่
พักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าคุณต่อ Motor Mania ครับสักครู่เดียว